สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 226 นะคะ ในวันอังคารที่ 17 ธันวาคมนะคะ วันนี้น้องมาช่วงสายๆนิดนึงนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ อากาศในหลายๆพื้นที่นะคะ ก็เริ่มจะเย็นลงนะคะ ช่วงเช้านะคะ น้องขวัญก็ขอจะให้พี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนให้พี่ลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ ไม่ซื้อไม่เช่าไม่บูชาไม่เป็นไรนะคะ แต่น้องอยากให้พี่ลองเปิดใจเข้ามาดูก่อนนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังก่อนนะคะ เพราะว่าร้านของเรานะคะเป็นพระบ้านราคาหลักร้อยนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นพระบ้านราคาหลักร้อย ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะคะ น้องเน้นย้ำมาตลอดนะคะ ฝากพี่ค่อยๆดูค่อยๆชมนะคะ ชอบเหรียญไหนรายการไหนนะคะ เบอร์โทรน้องได้แปะไว้ที่หน้าจอแล้วนะคะ คือ 0866795644 นะคะ หากพี่ยังลังเลใจนะคะ พี่ทัก ID Line บวกเพิ่มเพื่อนนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าเวลาลงคลิปนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และสามารถย้อนกลับไปดู EP เก่าๆที่น้องได้ลงไว้แล้วได้นะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพาบ้านมาทั้งหมดทั้งสิ้น 39 รายการนะคะ มีมา 39 รายการนะคะ มีมามากกว่าทุกๆวันนะคะอ๋อน้องลืมบอกไปว่าร้านของน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้า เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม 50 บาท แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอน รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้น้องมีมามากพอสมควรนะคะ เพื่อกระชับเวลาให้พี่ๆชมคลิปจนจบรายการนะคะ เพราะว่า บางท่านอาจมีเวลาไม่มากนะคะ น้องก็จะพูดรวบรัดให้นะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลย น้องขออนุญาตปรับกล้องนะคะ รายการแรกวันนี้นะคะ น้องเปิดประเดิมอยู่ที่รายการนี้เลย เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ แต่ไม่มีพลาสติกปิดด้านหน้านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อ เลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่นะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการแรกน้องเปิดประเดิมให้ 400 400 นะคะ คุณลูกค้า รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดุลนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแม่ค้าก็เริ่มไม่สบายอีกแล้วนะคะ โดนอากาศเย็นไม่ค่อยได้เลยนะคะแม่ค้า <coughs> นี่นะคะ หล่อหลวงปู่ดุลนะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการที่สองก็400 400นะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นหล่อโบราณนะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ โบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อน ด้านล่างนะคะ ใต้ฐาน โบราณนะคะ รายการนี้เก่ากึกนะคะ เดี๋ยวรอรายการนี้300 300นะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อโตวัดบ้านเซียนนะคะ ใส่กรอบได้สวยคลาสสิกแบบนี้นะคะ เลี่ยมเก็บกรอบนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อโตนะคะ ที่เห็นลายๆเป็นลายๆเม็ดๆนั่นเป็นกรอบพลาสติกนะคะ เกิดจากกรอบพลาสติก นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่รายละเอียดด้านหลังนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเลี่ยมใส่กรอบให้สวยคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้500 500นะคะ คุณลูกค้า รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเศียรพระพรหมสีหน้านะคะ เป็นเศียรพระพรหมสีหน้าสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นพระพรหมสีหน้านะคะ มีห่วงด้านบนแบบนี้นะคะ พระพรหมสีหน้าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สวยดีคลาสสิกดีนะคะ มีห่วงให้นะคะ มีห่วงด้านบนแบบนี้เลย เป็นพรหมสีหน้านะคะ รายการนี้300 300นะคะ คุณลูกค้า รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นหล่อใบโพหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆกระทัดรัดนะคะ น่ารักน่าใช้นะคะ นี่ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หล่อใบโพแบบนี้นะคะ รายการเล็กๆน่ารักแบบนี้น่ารักน่าใช้300 300เท่านั้นนะคะ รายการที่8นะรายการที่7รายการที่7นะคะ เป็นประหลัดขิกนะคะ เป็นประหลัดขิกแต่ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าออกจากที่ไหนนะคะ น้องไม่ทราบนะคะ เป็นประหลัดขิกอันเล็กๆเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ นี่ ประหลัดขิก3เซน3เซนนะคะ เป็นเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้300 300นะคะ น่ารักน่าใช้นะคะ <coughs> รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลัง เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นรุ่นฉลองอายุมงคล วัฒนมงคลนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะของหลวงพ่อพัด นี่นะคะ ฝังตะกรุดด้านหลัง มีตะกรุดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จของหลวงพ่อพัดนะคะ มีตะกรุดด้านหลังนะคะ มีตะกรุดด้านหลัง นี่ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อ พี่ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆชม ค่อยๆเลือกนะ นี่นะคะ รายการนี้ก็300 300นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นเหรียญสิงห์นะคะ เป็นเหรียญสิงห์นะคะ ออกวัดพระสิงห์นะคะ เป็นเหรียญกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่เป็นเหรียญสิงห์ กลมๆน่ารักน่าใช้นะคะ น่ารักน่าใช้สวยคลาสสิกดีนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเรียบนะคะ ด้านหลัง เหรียญสิงห์รายการนี้300สวยๆน่ารักน่าใช้นะคะ300รายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นดอกพิกุลของแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นดอกพิกุลของแม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมเก็บแบบนี้นะคะ สวยคลาสสิกมากเลยนะคะ ลูกค้านี่ สวยๆคลาสสิกนานๆเจอนะคะ เป็นดอกพิกุลแม่ชีบุญเรือนนะคะ สวยคลาสสิกแบบนี้ก็300 300 เท่านั้นนะคะ ร้านของน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ถูกใจเหรียญไหนรายการไหนนะคะ กติกาของร้านเราง่ายๆนะคะ พี่สายตรงโทรเข้ามานะคะ ถูกใจเหรียญไหนรายการไหนแจ้ง EP นะคะ ถูกใจเหรียญไหนแจ้ง EP นะคะ แล้วก็ลำดับที่เหรียญนะคะ ท่านใดที่โทรเข้ามาปิดก่อนน้องให้ท่านที่ปิดท่านแรกนะคะ กติกาของร้านน้องง่ายๆนะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ นี่ สวยดีนะคะ สวยๆเล็กๆแบบนี้นะคะ สวยๆเล็กๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ให้ลูกให้หลานได้คล้องคอได้ใช้ได้นะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ชัดเจนสวยๆแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ชัดเจนแบบนี้เลย เป็นเหรียญกลมๆเล็กๆน่ารักน่าใช้นะคะกำลังน่ารักน่าใช้ให้ลูกให้หลานได้นะคะ รายการนี้ก็300 300นะคะ เล็กๆน่ารัก300รายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะ นี่ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย ขอบข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ ออกวัดชีปะขาว นี่นะคะ พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ สภาพนี้เก่ากึกแบบนี้นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ สภาพเก่ากึกแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ ลูกค้าถูกใจไหมคะ ชอบไหมคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ สีทองอร่ามแบบนี้นะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอก เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีโค้ดแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆแบบนี้รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงพ่อนาคนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนาคนะคะ วัดโพราชบูรณะนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่ใบหน้าท่านชัดๆคมๆแบบนี้เลย ใบหน้าท่านชัดๆคมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย หลวงพ่อนาคนะคะ รายการนี้สวยมากนะคะ รายการนี้สวยมากเลย ขอบข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ออกวัดละโพราชบูรณะนะคะ นี่ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองหิ่งๆแบบนี้เลย พระมหาปรมินทร์มหาจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายละเอียดด้านหลังเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ฉลองราชสมบัติครบ 50 ปีนะคะ รายการนี้ 400 300 รายการนี้ 300 เหรียญรัชกาลที่ 5 น้องให้ไปเลย 300 รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาตนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย รายการนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อกั่นหรือหลวงพ่อเอี่ยม นี่นะคะ รายการนี้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ถ้าลูกค้าชอบหรือยังไงบอกน้องได้นะคะ นี่ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 ด้านหลังอักขระลายยันต์แบบนี้นะ ด้านหลังอักขระลายยันต์แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญบางๆ เหรียญไม่หนานะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ หลวงพ่อม่วงออกวัดบ้านทวนนะคะ นี่ เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ มีการเลี่ยมแบบกรอบกระเช้าแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดบ้านทวนนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่19เป็นเหรียญครูบาอริยชาตินะคะ เป็นเหรียญครูบาอริยชาตินะคะ ออกวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ นี่นะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าท่านชัดๆนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นรุ่นสร้างบารมีนะคะ2566นี่นะคะ เหรียญครูบาอริยชาติ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่20นะคะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ น้องขวัญขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะคะ กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้น้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ นี่ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ มีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย สวยดีนะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ ออกวัดบ้านหนองจิกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รวยเงินรวยทองแสนมั่งมีนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปถุงเงินแบบนี้สวยๆคลาสสิกนะคะ หลวงปู่แสนรายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ต่อโค้ดแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์พอเห็นแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ชัดเจนนะคะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญรุ่นปั๊มฝาบาทนะคะ เป็นเหรียญปั๊มฝาบาท นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ชัดเจนตามนี้เลย สวยคลาสสิกมากนะคะ สวยคลาสสิกมาก นี่นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นที่ระลึกวันเสาร์5นะคะ รายการนี้ก็400 นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่23เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ใส่ตลับได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ตลับได้สวยๆแมทแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นพระพรหมปัญญานะคะ หรือหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะใส่ตลับได้สวยๆแบบนี้นะคะ ใส่ตลับให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะ สวยคลาสสิกดีนะคะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่25เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงพ่อจุ้นวัดเขาสะพายแรง เป็นเหรียญนี่ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นรูปดาวเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ น่ารักน่าใช้นะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตา สวยคลาสสิกดีนะคะ รายการนี้สวยคลาสสิกดีเป็นรูปดาวแบบนี้นะคะ300 300นะคะ รายการที่26นะคะ รายการที่26เป็นพระอุปชาอีนะคะ เป็นพระอุปชาอีนะคะ ออกวัดสัตหีบนะคะ นี่พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ พี่ค่อยๆดูค่อยๆชมนะคะ เลือกเอาตัดสินใจนะคะ ชอบเหรียญไหนปิดได้เลยนะคะ รายการที่26นะคะ500 500นะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่27เป็นหล่อหลวงพ่อทานะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ ออกวัดพะเนียงแตกนะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นเนื้อชิน เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่28นะคะ รายการที่28เป็นหล่อหลวงพ่อนุ่มนะคะ เป็น เหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มนะคะ ออกวัดนางใน นี่หล่อสวยๆคลาสสิกมาก หล่อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ ลูกค้าชอบไหมคะ เก่าดีสวยดีแบบนี้ ด้านหลังค่ะ ออกวัดนางในนะคะ รายการนี้สวยๆแบบนี้น้องก็ให้ไปเลยนะคะ400 400นะคะ รายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นพระสังฆจายเนื้อผงนะคะ เป็นพระสังฆจายเนื้อผงของหลวงปู่ทิมนะคะ ใส่ตลับได้สวยๆแบบนี้เลย ใส่ตลับสแตนเลสนะคะ นี่พี่ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อน ใส่ตลับสแตนเลสให้สวยๆคลาสสิกดีนะคะ ดูผิวดูเนื้อตามนี้เลย มีลงรักปิดทองนะคะ ใส่กรอบสแตนเลสสวยๆแบบนี้รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่30นะคะ รายการที่30เป็น พระพุทธ25ศตวรรษนะคะ เป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะคะ ใส่ตลับได้สวยแมทมากนะคะ นี่ต่อโค้ดด้านล่างแบบนี้นะคะ มีโค้ดตรงด้านล่างแบบนี้นะคะสองด้าน สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ใส่ตลับได้สวยคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษรายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่31นะคะ รายการที่31เป็นเหรียญพระอาจารย์แดงนะคะ ออกวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ นี่พระอาจารย์แดงนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ใส่ตลับให้พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้อย่างนี้นะคะ ด้านหลังเขียนไว้ว่าเหรียญมหาลาภนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พรหมวิหาร 4 นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูธรรมพราธรนะคะ ออกวัดพรานุภาพ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูพราธรนะคะ สวยคลาสสิกมากนะคะ สวยคลาสสิกมากเลย สวยๆมากเลย นี่ด้านหน้าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พรหมวิหาร 4 นะคะ ดูลักษณะการเลี่ยมกรอบนะคะ นี่สวยคลาสสิกมาก สวยคลาสสิกมากเลยเลี่ยมกรอบแบบนี้รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรลักษณ์แบบนี้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลย นี่นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญใหญ่ๆ รายการนี้ก็ 400 400 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ เป็นพระกุเก่าๆนะคะ เป็นพระกุเก่าๆนะคะ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าเดิมสวยดีนะคะ ลูกค้า รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะ นี่พี่ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่กรอบให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อน ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่เป็นพระสมเด็จแบบนี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ดูเลี่ยมกรอบนะคะ ดูเลี่ยมกรอบสวยๆมากนะคะ ใส่กรอบได้สวยคลาสสิกมากเลย นี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อน สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ถูกใจพี่ชอบไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ถูกใจชอบหรือเปล่า รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพร้อมห่วง 3 ห่วงแบบนี้นะคะ เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านไหนนี่ด้านนี้ มีห่วงเชื่อมให้ 3 ห่วงแบบนี้นะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ รายการนี้น้องก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะ รายการนี้ 300 300 เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็มีพาบ้านมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ 39 รายการนะคะ มีมาแนะนำ 39 รายการนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าถูกใจโดนใจเหรียญไหนบ้างหรือเปล่าคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องเน้นย้ำตลอดนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆชมดูไปเรื่อยๆนะคะ ถูกใจเหรียญไหนชอบเหรียญไหนสามารถโทรปิดกับน้องได้เลย แต่หากลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ EP นี้ถ้าพี่ยังไม่ถูกใจนะคะ พี่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ รอชม EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจมีพระที่พี่ๆถูกใจนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ